รายงานผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าได้ดำเนินงานดังนี้ การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 จัดการศึกษาให้กับประชาชนที่อยู่นอกระบบโรงเรียนให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมทั้งการจัดการศึกษาสายสามัญในรูปแบบต่างๆเพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มเป้าหมายโดยปรับปรุงวิธีการเรียนการสอนและการเรียนรู้พัฒนาหลักสูตรสื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมมีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีศักยภาพในการประกอบอาชีพและการเรียนรู้ โดยภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 1,174 คน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพิ่มเติมจากการจัดกิจกรรมการเรียนปกติให้กับนักศึกษาจำนวน 21 กิจกรรมดังนี้ โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนบางปลาม้ารวมใจสวมใส่ผ้าไทยขับขี่ปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรี โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้เสริมหลักสูตรการสอนเสริมเพิ่มเติมในรายวิชาหลัก ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โครงการกีฬาสานสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาดสกร.อำเภอบางปลาม้ารุ่นที่ 6298 สพ46 โครงการการเรียนรู้เสริมหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานประกวดโครงงานและเผยแพร่ผลงานทางวิชาการของนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอบรมให้ความรู้และศึกษาดูงานด้านประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนส่งเสริมการเรียนรู้สู่อาชีพจบแล้วมีงานทำ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนคนรุ่นใหม่ใส่ใจเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ โครงการไหว้ครูและปฐมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 และพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โครงการจิตอาสารวมใจพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมเสริมสร้างความสามารถพิเศษคิดสร้างสรรค์คนมีพรสวรรค์และดนตรี โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมอบรมให้ความรู้และศึกษาดูงานด้านประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอบรมให้ความรู้และศึกษาดูงานด้านการพัฒนารูปแบบนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรู้คิดรู้จำรู้ทันภัยยาเสพติด โครงการการเรียนรู้เสริมหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกวดโครงงานและเผยแพร่ผลงานทางวิชาการของนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้เสริมหลักสูตรการสอนเสริมเพิ่มเติมในรายวิชาหลักภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นเมืองสุพรรณบุรี โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้และศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับส่งผลให้สถานศึกษาได้คะแนนเฉลี่ยการทดสอบการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ผ่านเกณฑ์ประเมินที่เป็นค่าเป้าหมายขั้นสูง นักศึกษาผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นและมีอาชีพมีงานทำหลังจากเรียนจบ การจัดการศึกษาหลักสูตรการรู้หนังสือไทยพ.ศ. 2557 เพื่อส่งเสริมการรู้หนังสือในพื้นที่ให้ผู้ไม่รู้หนังสือได้เรียนรู้และคงสภาพการรู้หนังสือ สามารถอ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณเบื้องต้นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันตลอดจนแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง การจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ประกอบด้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจหลักสูตรระยะสั้น ไม่เกิน 30 ชั่วโมง ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 196,000 บาท ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 196,000 บาท หลักสูตรที่ดำเนินการจัดกิจกรรม เช่น หลักสูตรการปลูกผักสลัด หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ หลักสูตรการทำกระเป๋าสตางค์ หลักสูตรการทำอาหารค็อกเทล หลักสูตรกระเป๋าลายดอกพิกุล หลักสูตรกระเป๋าเชือกถักตาข่าย หลักสูตรวุ้นแฟนซี หลักสูตรผ้ามัดย้อม หลักสูตรการเลี่ยมกรอบพระ หลักสูตรการทำพวงกุญแจจากผ้าสักหลาด หลักสูตรเปลยวนเชือกใยโพลีเอสเตอร์ เป็นต้น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 138,600 บาท ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 28,532 บาท หลักสูตรที่ดำเนินการจัดกิจกรรม เช่น หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากไหวเทียม กระเป๋าคุณนาย หลักสูตรการทำฝาชีจากหวาย หลักสูตรการสานกระเป๋าจากผักตบชวา หลักสูตรการทำไม้กวาดร้อยปี และหลักสูตรช่างจักสาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพได้รับการจัดสรรงบประมาณ 9,900 บาท ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 9,900 บาท หลักสูตรที่ดำเนินการจัดกิจกรรมคือ หลักสูตรการทำตะกร้าหวายเทียม การทำตะกร้าอเนกประสงค์ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 20,930 บาท ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 20,930 บาท หลักสูตรที่ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หลักสูตรเสริมสร้างสุขภาวะเพื่อความสุนทรียภาพด้วยดนตรี หลักสูตรแอโรบิกเพื่อสุขภาพ หลักสูตรการเสริมสร้างสุขภาวะด้วยสมุนไพร และหลักสูตรการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 72,800 บาท ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 72,780 บาท หลักสูตรที่ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หลักสูตรการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสร้างนวัตกรรมรักโลก หลักสูตรกฎหมายที่ควรรู้คู่โลกออนไลน์ หลักสูตรประชาธิปไตยสู่ความเป็นพลเมืองที่ดี หลักสูตรการบริหารจัดการขยะ หลักสูตรสร้างคนสร้างอาชีพสู่วิสาหกิจชุมชน และหลักสูตรเสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้รับการจัดสรรงบประมาณ 44,800 บาท ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 44,790 บาท หลักสูตรที่ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หลักสูตรการปลูกผักในกะละมัง หลักสูตรการปลูกต้นไม้แบบไส้ตะเกียง หลักสูตรการปลูกผักออร์แกนิก หลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ และหลักสูตรการขยายพันธุ์พืช โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 7,200 บาท ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 7,200 บาท หลักสูตรที่ดำเนินการจัดกิจกรรมคือ หลักสูตรด้านดิจิทัลสำหรับประชาชนทั่วไป จากการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะด้านอาชีพ สามารถนำไปต่อยอดพัฒนานำไปประกอบเป็นอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปลาม้าดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยภายใต้โครงการการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีผลการดำเนินงานดังนี้ มีสมาชิกห้องสมุดประชาชนปีงบประมาณ 2567 จำนวน 352 คน มีผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปลาม้าจำนวน 5,123 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มีบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่อำเภอบางปลาม้าเพื่อให้บริการการอ่านแก่ประชาชนในพื้นที่โดยบรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับครูกศน.ตำบล มีผู้รับบริการในกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 2,069 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีการจัดตั้งห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดในพื้นที่โดยบรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับครูกศน.ตำบล มีผู้รับบริการในกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดจำนวน 669 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถห้องสมุดเคลื่อนที่ รถโมบาย ดำเนินการให้บริการส่งเสริมการอ่านรถห้องสมุดเคลื่อนที่ รถโมบาย ประจำปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ชุมชนวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ณ วัดโพลังกา มีผู้รับบริการจำนวน 70 คน โครงการอ่านเล่นเรียนรู้ส่งเสริมหลักสูตรประวัติศาสตร์ชาติไทยวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้า มีผู้รับบริการจำนวน 210 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบออนไลน์ โดยบรรณารักษ์จัดทำข้อมูลความรู้โดยใช้สื่อออนไลน์เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ผู้ใช้สื่อโซเชียลโดยให้ความรู้ผ่านกลุ่มไลน์ Facebook และจัดทำเป็นหนังสืออีบุ๊ก ซึ่งมีผู้รับบริการจำนวน 5,363 คน โครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตกิจกรรมอ่านสนุกสุขคิดวันเด็กแห่งชาติในวันที่ 13 มกราคม 2567 ณ โรงจอดรถที่ว่าการอำเภอบางปลาม้า โครงการ 2 เมษายนวันรักการอ่านสร้างสุนทรียภาพด้านดนตรีในวันที่ 3 เมษายน 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้า โครงการอ่านเล่นเรียนรู้ส่งเสริมหลักสูตรประวัติศาสตร์ชาติไทยในวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้า โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าและห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปลาม้า โครงการจัดซื้อสื่อนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพันปีหลวงระยะที่ 1 ในวันที่ 7 สิงหาคม 2567 ณ หอประชุมอำเภอบางปลาม้า ระยะที่ 2 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 31 สิงหาคม 2567 ณ สกร.ระดับตำบล 14 แห่ง จากการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตกิจกรรมส่งเสริมการอ่านส่งผลให้นักศึกษาประชาชนสนใจและรักในการอ่านมากยิ่งขึ้น โครงการกิจกรรมพิเศษ โครงการเฉพาะกิจ โครงการพัฒนาสถานศึกษาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อดูแลซ่อมแซมอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมภายในแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่องพร้อมสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประเมินผลการดำเนินงานของห้องเรียนเศรษฐกิจพอเพียงของแต่ละศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลภาคเรียนละ1ครั้งเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้มีคุณภาพพร้อมให้บริการนักศึกษาประชาชนในพื้นที่ โครงการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อรายงานผลการดำเนินงานประจำปี พิจารณาให้ข้อเสนอแนะแผนพัฒนา แผนปฏิบัติการประจำปี และให้ความเห็นชอบหลักสูตรของสถานศึกษา ติดตามและเสนอแนะผลการดำเนินงานการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของสถานศึกษา โดยกำหนดการประชุมปีงบประมาณละ2ครั้งครั้งที่ 1 วันที่ 10 มกราคม 2567 และครั้งที่ 2 วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้า โครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับบุคลากรในสังกัดส่งผลให้สถานศึกษามีความพร้อมในการขอรับการประเมินคุณภาพภายในโดยหน่วยงานต้นสังกัดและการประเมินคุณภาพภายนอกโดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา โครงการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ได้กำกับติดตามผลการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้เป็นไปตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้และให้ข้อแนะนำข้อเสนอแนะแนวทางการดำเนินงานให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์และนโยบายที่กำหนด กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยได้ดำเนินการจัดและร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญต่างๆเพื่อร่วมมือกันพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม ปลูกจิตสำนึกด้านสาธารณะและปลูกฝังจิตใจให้บุคคลมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม โครงการพัฒนาบุคลากรเสริมสร้างสมรรถนะด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะของบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาสื่อและใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและมีทักษะในการปรับประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงานและจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามแนวนโยบายสุขาดีมีความสุขเพื่อพัฒนาห้องสุขาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปลาม้าและศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุกแห่งให้มีความสะอาดสะดวกสบายถูกสุขลักษณะและสวยงามพร้อมให้บริการนักศึกษาและผู้รับบริการ การดำเนินการขับเคลื่อนความปลอดภัยในสถานศึกษาโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมมีจิตอาสารู้จักเสียสละใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าผ่านการประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ รางวัลระดับประเทศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 นางสมควรวงแก้วได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 นางสาวยุพรัตน์ศรีธนานันท์ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปลาม้าได้รับรางวัลชมเชยการประกวดคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต นางอนัญญาอนุชิตธัญธรนักศึกษาสกรระดับตำบลสาลีได้รับคัดเลือกเป็นนักศึกษาสกรดีเด่นประจำปี 2567 ช่วงอายุ 18 ปีขึ้นไป รางวัลระดับภาค ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปลาม้าได้รับรางวัลชมเชยการประกวดคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต รางวัลระดับกลุ่มสำนักงานสกรประจำจังหวัด กลุ่มท่าจีนถิ่นแม่กลอง ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางปลาม้าได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าได้รับรางวัลชมเชยการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกรด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคมระดับพื้นที่ประจำปีพุทธศักราช 2567 ชื่อโครงงาน Power of Universe ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าได้รับรางวัลชมเชยการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกรด้านสิ่งแวดล้อมประเภทนวัตกรรมจากขยะระดับพื้นที่ประจำปีพุทธศักราช 2567 ชื่อโครงงาน DIY จากซองกาแฟ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าได้รับรางวัลชมเชยการประกวดการแสดงทางด้านวิทยาศาสตร์ไซส์โชว์นักศึกษาในสังกัดสกรระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับพื้นที่ประจำปีพุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีหญิงสิริพรศรีหิรันได้รับรางวัลที่ 2 สาขาบุคลากรสกรอำเภอเขตประเภทครูกศน.ตำบลแขวงดีเด่น นายกำธรพูลกำลังนักศึกษาสกรระดับตำบลบ้านแหลมได้รับรางวัลที่ 2 สาขานักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเภทศิษย์เก่ากศน.ดีเด่น รางวัลระดับสำนักงานสกรประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าเป็นสถานศึกษาที่ได้คะแนนเฉลี่ยการทดสอบการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ผ่านเกณฑ์ประเมินที่เป็นค่าเป้าหมายขั้นสูง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้าได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการใช้พลังงานลดลงต่อเนื่อง 3 เดือนไตรมาสที่ 1 ปีงบประมาณ 2567 นางสมควรวงแก้วได้รับรางวัลบุคลากรที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีงบประมาณ 2566 ว่าที่ร้อยตรีหญิงสิริพรศรีหิรันเป็นบุคลากรที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีงบประมาณ 2566 นายนรินทร์พัฒนชัยการได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งสาขาบุคลากรสกรอำเภอเขตประเภทข้าราชการครูดีเด่น นางสาวนภาพรแสงสมีนักศึกษาสกรระดับตำบลสาลีและนางสาวกชกรสุภานักศึกษาสกรระดับตำบลตะค่าได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันหนังสือเล่มโปรดของฉันเนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี 2567 นางสาวสุวนันท์พรหมดานักศึกษาสกรระดับตำบลบ้านแหลมได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นายภควัฒน์รูปสวยดีนักศึกษาสกรระดับตำบลสาลีได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นายชูชีพนันทนาสิทธิ์กำนันตำบลโคกครามได้รับรางวัลการคัดเลือกให้เป็นภาคีเครือข่ายต้นแบบ นายสมพรรัศมีผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลบ้านแหลมได้รับรางวัลผู้ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ดีเด่นประจำปี 2567 สกรระดับตำบลสาลีได้รับรางวัลยอดเยี่ยมการคัดเลือกสกรดีเด่นประจำปี 2567 สาขาหน่วยงานสถานศึกษาประเภทสกรระดับตำบลแขวงดีเด่น นายวรรณรัตน์กมลชัยกุลครูกศน.ตำบลวังน้ำเย็นได้รับรางวัลชมเชยการคัดเลือกสกรดีเด่นประจำปี 2567 สาขาบุคลากรสกรระดับอำเภอเขตประเภทครูกศน.ตำบลแขวงดีเด่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้ายังคงมุ่งมั่นพัฒนาในการจัดการศึกษาเพราะเชื่อว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ